สวัสดีครับ อยู่กับ oneteam ทัพไทยนะครับ อยู่กับผมร้อยโทเอกพลดีบุญมีนะชุมแพนะครับ oneteam ทัพไทยใน EP นี้นะครับ เราอยู่ที่การประชุมผู้บังคับบัญชาเหล่าทัพ ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานการประชุม และมีผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาการทหารอากาศ และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้อีกด้วยครับ โดยในที่ประชุมนะครับทางด้านของผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้มอบนโยบายปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2567 ให้กับเหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งมีความสอดคล้องนะครับกับนโยบายของทางรัฐบาล และนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ประกอบไปด้วย 4 นโยบายหลัก ด้านที่1นะครับด้านการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของกองทัพ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย และการพิทักษ์รักษาปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ด้านที่ 2 ด้านการให้ความสัมพันธ์กับประชาชน ในการพัฒนากำลังพลและครอบครัว การสื่อสารทางยุทธศาสตร์ การพัฒนาประเทศและช่วยเหลือพี่น้องประชาชน และการใช้ทรัพยากรของหน่วยงานทางทหารให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชน ด้านที่ 3 ด้านความทันสมัย ในการพัฒนาระบบปฏิบัติการร่วม การพัฒนาไปสู่กองทัพที่ทันสมัย และการพัฒนาหน่วยงานด้านไซเบอร์และอวกาศ ด้านที่ 4 ด้านการสนับสนุนรัฐบาลและกระทรวงกลาโหม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการปรับรูปแบบการตรวจเลือกทหารกองประจำการแบบสมัครใจ การบริหารจัดการสวัสดิการภายในและเชิงธุรกิจ และการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด การบูรณาการการปฏิบัติงานร่วม ระหว่างศูนย์บัญชาการทางทหาร และศูนย์บัญชาการเหล่าทัพ เพื่อให้สามารถติดต่อประสานงานตามสถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาคต่างๆของโลก รวมทั้งสถานการณ์ด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนการรักษาความเรียบร้อยภายในประเทศเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สนับสนุนการแก้ไขปัญหาสำคัญของชาติ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการลักลอบการนำเข้าสุกรเถื่อน ยางพาราเถื่อน ยาเสพติด แรงงานต่างด้าว รวมทั้งนะครับการพัฒนาขีดความสามารถทางด้านไซเบอร์ของกองทัพไทย เพื่อให้มีขีดความสามารถการสนับสนุนการปฏิบัติการรับมือกับภัยคุกคามด้านไซเบอร์ได้ ทั้งในยามปกติและยามภาวะวิกฤต ตลอดจนนะครับสนับสนุนป้องกันอธิปไตยทางไซเบอร์ และโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของสารสนเทศของประเทศไทย ให้มีความมั่นคงและปลอดภัย สนับสนุนหน่วยงานระดับชาติ ในการป้องกันระบบสาธารณูปโภคสำคัญ รวมไปถึงสามารถฟื้นฟูการให้บริการที่สำคัญได้อย่างรวดเร็วนอกเหนือจากนี้นะครับทางด้านของท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด ยังได้มีการเน้นย้ำให้ทุกเหล่าทัพนะครับในการเตรียมกำลังความพร้อมนะครับทางด้านของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ เพื่อเป็นการบรรเทาสาธารณภัย และบูรณาการร่วมกันในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้กับพี่น้องประชาชนในห้วงของฤดูหนาวอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้ง ภัยหนาว ไฟป่า หมอกควัน รวมไปถึงฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 และการแก้ไขปัญหาอื่นๆในอนาคตอีกด้วยนะครับและนั่นก็คือภาพรวมนะครับของการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพ ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 ที่กองบัญชาการกองทัพไทยแห่งนี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนนะครับของ Oneteam ทัพไทย ตามข้อมูลที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมร้อยโทเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ